สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ตื่นแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ วันนี้แมงกะบี้นะครับมาหาเพื่อนนะครับที่อุตรดิตถ์ แล้วก็ เพื่อนเอาข้าวมาให้กินนะครับ นี่ครับกับข้าวก็จะมีต้มไก่ นะครับมีไข่ต้ม นะครับมีแตงกวาแล้วก็มีน้ำพริกกะปิ นะครับผม แล้วก็น้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ฝนตกหนักนะครับทุกคน มันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผมก็ไม่คิดว่า กลางวันมันจะตกนะครับ เนี่ย ฝนตก วันนี้แมงกะบี้ว่าจะไปกิน ข้าวแคบนะฮะข้าวแคบ ก็ไปไม่ได้เลยตอนนี้7 โมงก็ฝนตกนะครับ ตกเยอะนะทุกคน ไม่รู้ว่าบ้าน FC ตกไหมครับ แมงกะบี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ พอดีเมื่อคืนมาธุระ นะครับมาคุยกับเพื่อนนะครับที่อุตรดิตถ์ จริงๆก็จะกลับ ตอนเที่ยงของวันนี้แหละแต่ว่า มันจะกลับได้ไหมล่ะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนเที่ยงอีกทีนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าฝนมันคงไม่ตกทั้งวันหรอกมั้ง นะครับ ก็ โหรถ โอเคเหมือนเป็นการล้างรถไปในตัว นะครับ โซนิกจอดตากฝนอยู่นะครับ นี่นะครับทุกคน ก็พอดีเมื่อกี้เพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์เอาข้าวมาให้กินนะครับ ก็ คุยกันเรื่องธุระแหละครับธุระ โหแต่ว่าฝนมามันตกตั้งแต่เมื่อคืนใน FC ที่ผมนอนผมรู้สึกว่าเฮ้ยฝนตกเรารู้ตัว ช่วงกลางดึก แต่ไม่คิดว่าช่วงเช้าจะกระหน่ำอีก นะครับ ยังไม่ได้โทรหาแม่ที่บ้านเลยว่าฝนตกหรือเปล่านะ แต่เมื่อวานที่ผมออกมาจากบ้านน่ะมันไม่ได้ตกไง นะครับ เมื่อวานผมก็ได้ซักผ้าตากนะฮะ ก็ต้องรอดูนะทุกคนนะว่า ฝนมันจะหยุดตอนไหนนะครับ ว่าจะไปหาข้าวมันมีข้าวแคบข้าวพันไข่นะของ อุตรดิตถ์ตรงนี้นะครับแต่คราวนี้มันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ติดอยู่ในห้องนะแต่ก็ยังดีนะครับที่เพื่อนเอาข้าวมาให้กินนะ ก็ยังถือว่าโชคดีมากเขาเอามาให้ตั้งแต่7 โมงอะนะ จริงๆ7 โมงผมก็ยังไม่ตื่นหรอก แต่ว่าเขาเอาข้าวมาให้กินผมก็เลยตื่น นะครับตื่นแล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กินข้าวนะครับ บรรยากาศเนาะทุกคนเนาะนะครับ ฝนตกแต่เช้าเลย จริงๆรถผมก็ยังไม่ได้ล้างมานะแต่ว่า ก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไร เนี่ยเราขี่มาแล้วเจอฝนเนี่ย ถ้าผมล้างมา1 รอบนะก็ต้องล้างอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้ฝนนะช่วยล้างภายนอกไปก่อนนะครับมันอาจจะไม่เอี่ยมทั้งหมดหรอก นะครับแต่ก็ยังดีใช่ไหม นะครับ กล้วยหอม กล้วยหอม ฝนตกอย่างนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยแม้กระทั่งเซเว่นก็ออกไปไม่ได้ เซเว่นก็คือขี่ตรงไปเลี้ยวขวานะครับ นะ โอ้ บรรยากาศเนาะทุกคน บรรยากาศดีดี นะครับ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะอยู่ตอนไหนนะครับ FC นะครับ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าติดฝนอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะครับ พี่ก็เลยทำคลิปมาตั้งแต่เช้าเนาะ เพราะว่ารีสอร์ทก็มี Wi-Fi โหลดนะครับ ก็ผมรอช่วง เงินออกเนาะ เพราะว่าผมจะได้จ่ายค่าเน็ตที่บ้านเพราะว่าค้างมา3 เดือน 2,000 กว่า3 เดือนยังไม่ได้จ่ายเนาะเดี๋ยวผมจะจ่ายล่วงหน้านะครับ ก็คือจ่ายอันนี้ปุ๊บแล้วก็จ่ายล่วงหน้าอีกเพราะว่าเดี๋ยวมันหมดนะครับ มากินข้าวดีกว่าทุกคน เพื่อนเขาเอาจานมาให้ด้วยนะครับ ต้มไก่ทุกคนกินได้อยู่ครับ อันนี้เป็นข้าวอ่อนนะข้าวหอมมะลิแต่ก็กินได้ครับขอให้เป็นข้าวนะ แต่จริงๆผมชอบกินข้าวแข็งมากกว่า พริกกะปิ ก็มีหน่อไม้มาให้มันสองหน่อน้อยๆยังดีหน่อไม้ ก็ถือว่าวันนี้อาหารดีนะ ทุกคนต้มไก่ นะครับ มีน้ำพริกกะปิกับหน่อไม้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อุตรดิตถ์เนี่ยมันเข้าเขตภาคเหนือนะทุกคนนะ ทุกคนครับ หน่อไม้ โอ้ชอบมากพริกกะปิ ตอนแรกผมไม่คิดว่าฝนมันจะตกนะทุกคนนะ เพราะว่าผมเดินทางมาเมื่อคืนท้องฟ้าแจ่มใสนะ คือเมื่อคืนเดินทางมาสบายเลยครับ จริงๆถ้าผมเดินทางวันนี้ผมว่าผมโดนฝนแน่ นะครับแต่เมื่อคืนเรารีบเดินทางมาเนาะ ไม่รู้นะ ผมว่าผมคิดถูกนะ ครับผมเดินทางมาเมื่อวานตอนเย็นกลางคืนนะครับ เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตก แสดงว่าพายุเข้านะทุกคนนะ ไข่นะครับเป็นยางมะตูมนะครับ มีแสงแดดอ่อนๆ อากาศแบบไหนเนี่ย ข้าวเช้ามีประโยชน์นะครับ FC นะครับ ใครที่ไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะ ต้องเรียนรู้นะครับ ว่าข้าวเช้าเนี่ยมันทำให้สมองเรารอดเล่น คือแบบทำให้เราแบบคิดอะไรออกนะครับ แตงกวาก็มีประโยชน์นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเที่ยงวันนี้อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ <coughs> เพราะว่าเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมก็เที่ยงนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวมาพักผ่อนด้วยนะทุกคนนะครับ มาธุระแล้วก็มาเที่ยวพักผ่อน ก็ดูซิว่าผมจะได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกหรือเปล่านะครับ น้ำเมื่อคืนซื้อมา <coughs> น้ำรีสอร์ทเขามีให้2ขวดแต่มันหมดแล้วนะครับ ดีนะผมซื้อน้ำสำรองมา ตอนนี้ฝนก็ไปปลอยแล้วนะทุกคนนะ ไม่เป็นไร อันนี้มันก็มีเมนูอาหารนะทุกคนนะ นี่นะครับ มันก็มีเมนูอาหารนะครับ ไม่รู้ว่าสั่งจากที่ไหนนะ แต่ว่า ราคามันก็สูงสูงอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดค่าส่งอีกหรือเปล่านะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เคยสั่งจากรีสอร์ทนะครับ ครั้งนั้นแล้วเขาคิดค่าส่งอีก 20 บาท สั่งมาไม่เคยอร่อยเลยครับ อาหารตามสั่งน้ำมันเยิ้มเลยครับ <laughs> ผมก็เลยเลิกกินอาหารตามสั่งเลยนะ ตอนนี้คือผมไม่กินนะ สังเกตว่าผมไปกินข้าวตอนเช้าเนี่ย ผมไม่เคยสั่งอาหารตามสั่งเลยนะ นอกจากวันนั้นน่ะ มันจะหาซื้ออะไรกินไม่ได้เลย ถึงจะกินอาหารตามสั่งนะครับ อันนี้ข้าวหอมมะลินะที่ผมกินเนี่ย แต่ว่ามัน ผมไม่ค่อยชอบกินสักเท่าไหร่นะข้าวหอมมะลินะฮะ ข้าวอ่อน อืม ก็ตอนนี้ก็รู้สึกอิ่มนะทุกคนนะ เพราะว่าข้าวเขาให้มาเยอะอยู่นะครับ มันอิ่มตรงข้าวนี่แหละ ก็กินต้มไก่จะหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้แมงบี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ดูบรรยากาศก่อนนะ ถ้าช่วงเที่ยงแดดมันเปรี้ยงฝนไม่ตก ผมก็จะได้เดินทางกลับกำแพงเพชรนะครับ คือผมจะไม่เดินทางไปเย็นนะครับ เพราะว่ามันเดินทางกลางคืนน่ะ มันไม่มองการมองไม่ค่อยเห็นดีเหมือนกลางวัน <coughs> แล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ก็จากการเดินทางมาเนาะ มันประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเราเลทนะครับ เราเติมน้ำมัน เราจอดพักนะครับ ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็เป็น3 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้รถผมเนี่ย ช่างเขาทำคาบูให้ใหม่นะครับ คือมันซ่อมตรงคาบูนะ เปลี่ยนชุดซ่อมคาบูใหม่ ก็รู้สึกว่ามันกินน้ำมันน้อยลงนะครับ เพราะแต่ก่อนเราจะรู้เลยว่าเราเติมน้ำมันไปเต็มถังเนี่ย มันจะวิ่งได้ประมาณ100กว่าโลนิดๆ ประมาณ110โลนิดๆ ประมาณนี้ครับ แต่เมื่อคืนน่ะผมเติมเต็มถังแล้วผมก็วิ่งมา รู้สึกว่า เฮ้ย มันขี่มาต้องเท่าไหร่ 140 กว่ากิโลแล้วนะครับ น้ำมันก็เพิ่งจะหมดไปครึ่งถังนะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันก็สตาร์ทติด ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก่อนสตาร์ทติดยากนะครับ ก็ดีนะครับทุกคน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า รถรอบมันเบานะครับ ที่ช่างเขาตั้งมานะรอบมันเบา ถ้าเกิด <coughs> ช่วงที่ติดไฟแดงเนี่ย เราก็ต้องเร่งนิดนึง เพื่อให้เครื่องมันไม่เบามาก ผมเคยไม่เร่งนะครับ แล้วเครื่องมันดับต้องสตาร์ทใหม่นะครับ <laughs> ถ้าช่วงจังหวะที่ยังไม่ไฟเขียวอะยังไฟแดงอยู่อะเราก็ยังได้ ถ้าเกิดว่าไฟเขียวแล้วเครื่องดับนะ แล้วเราสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวโดนข้างหลังบีบแตรใส่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขับด้วยความพอดีเนาะแต่ก็โอเคแล้วครับ มันก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ จากที่การซ่อมมาวันนั้นก็ซ่อมมา 575 บาทนะครับ ดีนะรถตอนนั้นไปเสียช่วงกลางวันนะครับ ถ้าเสียช่วงกลางคืนนี่คือโอ้โหจบเลยนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ก็อาบน้ำเนาะแต่ว่าสักพักหนึ่งนะครับเพิ่งกินข้าวอิ่มนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดอ่อนๆ คือ ฟ้ามันแบบว่าครึ้มๆอะเนาะมันก็ได้แดดประมาณนี้นะครับทุกคนนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ